ครับผมก็สวัสดี FC ผมทุกคนครับเดี๋ยวนี้ครับผมก็จะพามาดูวิธีการ นะครับล้างปืนลูกกรดนะครับผมเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งไปยิงมานะครับเนี่ยครับ ให้ดู ตัวปืนก่อนครับ body ปืนก่อนครับ ตัวนี้เป็น cz 457 เทรนนิ่ง ครับ ลำกล้อง24 นิ้ว 12 เกลียวนะครับผมครับติดกล้องเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเมื่อกี้ผมไปยิงทดสอบเป้ามาครับเดี๋ยวนี้ผมจะล้างให้ดูนะครับผมเนี่ยครับ อุปกรณ์ในการล้างก็จะมีอยู่นี่ครับ หนึ่งนะครับแส้งูนะผมเนี่ยครับ ความยาวของแส้งูนะครับ ตัวนี้เป็นแส้งูนะครับ หนึ่งเลยนะครับแส้งูนะครับ สองนะครับก็จะเป็นแปรงนะครับเอาไว้ขัดลูกเลื่อนนะครับแล้วก็ขัดใน พวกโครงปืนนะครับที่ว่ามีฝุ่นติดนะครับ นี่ครับแปรงนะครับ สามนะครับก็จะเป็น ผ้า อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นผ้าขนหนูนะครับนี่ครับนิ่มๆนะครับไว้เช็ดด้ามไม้ที่เป็น ตัวปืนครับ body ปืนทั้งหมดเลยครับนี่ครับสามนะครับ สี่นะครับก็จะเป็น น้ำมัน WD-40 ครับฉีดล้างลำกล้องนะครับผม สี่นะครับ ห้านะครับก็จะเป็นน้ำมันชโลมปืนครับชโลม ตามเหล็กนะครับผมเหล็กอย่างเดียวนะครับนี่ครับเอาไว้ชโลมพวก เหล็กพวกโก่งไกปืนพวกลำกล้องนะครับนี่ครับ ห้าอย่างแล้วนะครับผมอย่างที่หกนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ผ้าบางๆนะครับ ที่แถมมากับกล้องนะครับไว้เช็ด เลนกล้องนะครับผมเนี่ยครับ อันนี้ครับ โอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับที่ขาดไม่ได้ครับก็จะเป็น ผ้าอะไรก็ได้ครับเศษผ้าของเรานะครับที่เราไม่ใช้แล้วครับเอาไว้ ชุบน้ำมันตัวนี้นะครับเนี่ยครับ ชุบใส่แล้วก็เช็ดตามโครงปืนของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ล้างเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ ทำการเคลียร์ปืนก่อนนะครับผมเนี่ยปืนยังไม่ได้เคลียร์นะครับ ก็เคลียร์ปืนครับปลดแม็ก แล้วก็เคลียร์ปืนครับ นี่ครับ เคลียร์ปืนเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกก็ถอดลูกเลื่อนเลยนะครับผมเนี่ยครับไม่ยากนะครับของ457นะครับกดแค่ไปตรงนี้ครับ กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะครับ แล้วก็ดึงออกครับผมเนี่ยครับ กดแล้วก็ดึงเลยครับ นี่ครับเรียบร้อย อันดับแรกก็จะทำการ เช็ด ลูกเลื่อนก่อนนะครับขัดลูกเลื่อนก่อนครับโดยใช้น้ำมัน WD-40 นะครับฉีดไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะฉีดข้างนอกนะครับเดี๋ยวมันจะเลอะที่นอนผมนะครับเดี๋ยว เนี่ยครับฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ทำการ ขัดนะครับผมถูไปเลยนะครับ ถูตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่าเข็มแทงชนวนนะครับ ถูให้หมดเลยครับ ถูไปเลยครับ นี่ครับ ถูไปเลยนะครับ นะครับถูรอบๆเลยครับผมแล้วก็ฉีดน้ำมัน W40 เข้าไปแล้วก็ขัดแล้วก็ถูนะครับ พวกเขม่าวดินปืนที่มันติดตรงเข็มแทงชนวนนะครับ จะได้ไม่นี่นะครับไม่ติดนะครับ นี่ครับ นะครับถูมานี่ครับถูเสร็จก็วางไว้ก่อนครับ นี่ครับ แล้วทีนี้ก็ ล้าง เกลียวปืนครับเดี๋ยวผมจะให้ส่องดูเกลียวให้ดูนะครับ ในเกลียวปืนก็ <coughs> เนี่ยครับ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ในเกลียวปืนตรงนี้นะครับก็ จะใช้วิธีการ ฉีดน้ำมัน W40 เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ฉีดเข้าไปเสร็จนะครับครั้งเดียวพอนะครับ แล้วก็จะใช้ แส้งูนะผม แส้งูนะครับ หยอดเข้าไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เนี่ยผมก็ ใส่แส้งูเข้าไปแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูปลายอีกด้านนะครับผมเนี่ยครับ พอใส่เข้าไปอย่างนี้ครับ ดึงเลยครับเนี่ยครับม้วนมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ดึงครับเนี่ยให้ดูนะครับ ตั้งไว้ไกลครับเนี่ยครับ ดึงออกมาครับ เนี่ยครับ มันก็จะออกมาตามลำกล้องของเราครับเนี่ย เนี่ยครับดึง2ครั้งนะครับ แต่ว่านี่ผมสาธิตให้ดูก็จะดึงแค่ครั้งเดียวพอนะครับผมเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ พอเราดึงเสร็จนะครับ เราก็จะทำการ วางไว้ก่อนนะครับผมดึงเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับวางปืนไว้ก่อนครับ แล้วทีนี้ก็ลูกเลื่อนของเรานะครับเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ ผ้าชุบน้ำมันตัวนี้นะครับนี่ครับน้ำมันชโลมของเรานะครับ หยอดใส่ไปในผ้าเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับหยอดไปนิดเดียวพอนะครับ แล้วก็ขัดแล้วก็ชโลมไปแล้วครับ ชโลมในเหล็กที่เป็นเหล็กนะครับนี่ครับ ชโลมไปอย่างนี้ครับ พอชโลมเสร็จ แล้วก็เอาปืน เอาเข้าในปืนนะครับผม วิธีเข้าก็ไม่ยากครับใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับใส่ไปตรงๆนะครับ เนี่ยครับใส่ไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการลดนกนะครับเพื่อ ไม่ยิงนะครับลดนกไว้ครับกดตรงนี้ครับกดไกปืนนะครับ แล้วก็เอาลงครับ นี่ครับ ก็ยิงไม่ได้แล้วครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงกล้องนะครับ นี่ครับ กล้องของเรานะครับ เราใช้ผ้าขาวนะครับที่มันแถมมากับ กล้องนะครับเช็ดหน้าเลนครับเช็ดเป็นวงกลมนะครับนี่ครับ จะให้ดูนะครับนี่ครับ เช็ดไปเลยนะครับ เช็ดประมาณนี้ครับ เช็ดเบาๆไปนะครับถูเป็นวงกลมนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ปิดไว้ ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับข้างหน้าครับเช็ดเหมือนกันครับ ถูไปเลยครับผมเบาๆนะครับ ถูเสร็จก็ปิดไว้นะครับแค่นี้ครับสาธิตให้ดูนะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะผม เนี่ยผ้านะครับที่ผมชุบน้ำมันไว้แล้วนะครับน้ำมันชโลมนะครับ ถูไปตามโครงเหล็กเลยนะครับ เนี่ยถูไปเลยนะครับโครงเหล็กนะครับ ตรงไหนที่เป็นเหล็กถูไปให้หมดเลยนะครับ เนี่ยลำกล้องนะครับก็ถูนะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังถูให้หมดนะครับที่เป็นเหล็ก น้ำมันชโลมป้องกันสนิมนะครับ เนี่ย เนี่ยถูเสร็จสับอย่างนี้แล้วนะครับผมก็ ใช้ผ้าสุดท้ายนะครับ เนี่ยผ้าขนหนูนะครับ ที่ผมตัดมานะครับ ถูในด้ามไม้นะครับถูพวกฝุ่นพวกอะไรออกนะผม ถูไปเลยนะครับ เนี่ยถูด้ามไม้ไปเลยนะครับลูบๆเบาๆนะผม ถ้ากลัวปืนเป็นรอยนะครับก็ให้ ลูบเบาๆนะครับไม่ต้องลูบแรงก็ได้ครับ นะครับแค่นี้นะครับวิธีการล้างปืนครับ ที่สำคัญนะครับที่ผมจะบอกนะครับก็คือเหล็กนะครับเกลียวปืนนะครับผม ก็อย่าใช้แส้ที่แถมมาจากทางร้าน ถู ล้างนะครับเดี๋ยวมันจะทำให้เกลียวสึกนะครับผมเนี่ยเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมทำให้ดูนะครับเกลียวจะสึกนะครับก็ เสร็จแล้วประมาณนี้ครับก็จะไปตากแดดนะครับผมเพื่อที่จะ ให้มันแห้งสนิทนะครับตากแดดให้น้ำมันมันซึมเข้ากับลำกล้องให้มัน ป้องกันสนิมนะครับเนี่ยให้มันไล่ความชื้นออกไปนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะผมถูไปเลยนะครับ ถูได้หมดนะครับผ้านี้ครับ เนี่ยประมาณนี้ครับวิธีการครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการตากแดดนะครับเนี่ยพอเราล้างเสร็จนะครับแล้วก็เอามาตากแดดเหมือนที่ผมทำนะครับเนี่ย ตากแดดไว้สัก5 นาทีนะผมเพื่อ ให้น้ำมันที่มันติดในด้ามไม้ให้มันระเหยหรือว่าละลายไปนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับวิธีการ ล้างปืน ลูกกรดนะครับผมเนี่ย วิธีการล้างนะครับ เนี่ยถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเนี่ยเป็นปืน ปี63นะผมนี่ครับ cz 457 นะครับ อันนี้ครับตรงนี้นะครับ XII นะครับนี่คือ12 เกลียวนะผม เนี่ยตากแดดไว้ประมาณนี้นะครับ ให้ดูความสวยงามของตัวปืนนะครับ ล้างเสร็จสับเรียบร้อยนะครับผม กล้องก็เปิดออกก็ได้ครับหรือปิดไว้ก็ได้ครับ เนี่ยประมาณนี้ทนแน่นอนครับผมถ้าทำอย่างนี้นะครับ